ประกอบชุดใช้งาน CPU ตัวนี้เป็น CPU Core i9 ใช้ระบบ ระบายความร้อนด้วย ชุดน้ำเลี้ยง ข้างบนเป็นหม้อน้ำ เป็น CPU Core i9 RAM สล็อตละ 16 กิก 2 สล็อต 32 กิก เมนบอร์ดของ Gigabyte แล้วก็การ์ดจอนี่เป็นของ RTX 3070 Gigabyte Aorus ที่การ์ดจอก็จะมีบอกฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับได้ ปรับค่าได้บนคอมพิวเตอร์ จะบอก การทำงานของ CPU ตอนนี้ CPU ทำงานเกือบ 100% เพราะว่าลอง test ระบบ ขุดบิทคอยอยู่ fan speed พัดลม แล้วก็ความเร็วของตัว GPU เอง ไฟที่ ติดกับเคส แล้วก็ไฟทุกอย่าง ที่อยู่กับเครื่อง ปรับแต่งโดย ใช้แอปพลิเคชัน บน PC ส่วน RTX 3070 ตัวนี้ แถวบนนี้จะเป็น HDMI 3 พอร์ต 1 2 3 แล้วก็ด้านล่างจะเป็น พอร์ต Display 3 พอร์ต Switching Power Supply จะเป็น 80 plus เป็นแบบโมดูล ด้านบน มีพอร์ต USB 2 2 พอร์ต แล้วก็พอร์ต USB T 1 พอร์ต แล้วก็เป็น ชุดระบายความร้อน ช่องระบายความร้อน ให้สำหรับชุดหม้อน้ำติดตั้งอยู่ด้านบน ชุดนี้ไม่ได้ติดตั้งระบบรีโมทคอนโทรลเพื่อที่จะควบคุมไฟภายใน เพราะว่า ดูจาก แจ็คของมันแล้วหลวมๆ ตอนนี้ทดลองขุดบิทคอยดู อยู่ที่ ต่อวัน ที่ 124 บาท อันนี้ก็คือค่าของ CPU อันนี้เรายังไม่ได้คล็อกอะไรเลย เพียวๆหมด